พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่สามร้อยห้า ยกย้าย อนุเว่ยช่างกล้าเสียจริงเจ้ากะ ปี้จูที่เดินเข้ามาจากด้านนอกเบะปากอย่างมิพอใจ มิสำนึกเสียบ้างเลยว่าหากมิใช่เพราะคุณหนูของพวกนางป่านนี้เว่ยซื่อคงหอบอันหลิงอยู่ย้ายไปอยู่เรือนเพียรและโดนพวกสาวใช้กลั่นแกล้งไปแล้วมิมีทางได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเช่นตอนนี้หรอก แต่หลังจากที่เว่ยซื่อออกมาจากเรือนเพียรกลับสนใจแค่ตนกับลูกเท่านั้นมิรู้จักสำนึกบุญคุณของคุณหนูแม้แต่น้อย ปี้จูมิพอใจนางมาตั้งนานแล้ว ยิ่งตอนนี้เห็นว่าเว่ยซื่อคิดหลอกใช้อันหลิงจุนก็ยิ่งทำให้นางโมโหเข้าไปใหญ่ ทำให้ใบหน้ากลมป้อมที่กำลังโมโหอยู่คล้ายซาลาเปาเข้าไปทุกที อันหลิงเกอเห็นแล้วก็อดขำออกมามิได้เอาละอย่าโกรธไปเลยข้ายังมิว่าอันใดแต่เจ้ามาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแทนเสียนี่ ตอนนั้นที่นางช่วยเว่ยอีเหนียงออกจากเรือนเพียรมิใช่เพราะความเห็นอกเห็นใจอย่างเดียวแต่นางก็ต้องการใช้เว่ยอีเหนียงคอยดึงความสนใจของหลี่ซื่อไว้ทว่าชั้นเชิงของเว่ยอีเหนียงยังได้อยู่มากจึงทำได้แค่คอยเอาใจฮูหยินผู้เฒ่าไปวันๆมิสามารถต่อกรอันใดกับหลี่อีเหนียงได้สุดท้ายอันหลิงเกอจึงละทิ้งความคิดนี้ไป บุญคุณนี้นางมิได้ต้องการให้อีกฝ่ายมาตอบแทนอีกทั้งเดิมทีนางก็ต้องการหลอกใช้เว่ยอีเหนียงอยู่แล้วต่างฝ่ายต่างถือว่าได้ประโยชน์นางจึงมิได้เอ่ยปากขอให้เว่ยอีเหนียงช่วยอันใดอีก แต่การที่เว่ยเหนียงต้องการใช้ประโยชน์จากอันหลิงจุนนั้นเป็นสิ่งที่นางมิยอมเด็ดขาด ปี้จูได้ยินดังนั้นก็ยิ่งมิพอใจเข้าไปใหญ่ คุณหนูเพราะท่านใจดีเยี่ยงนี้อนุเว่ยจึงเหิมเกริมขึ้นทุกวันเจ้ากะ เว่ยซื่อตอนที่เพิ่งออกมาจากเรือนเพียรใหม่ๆยังหวาดกลัวไปหมดจนผู้อื่นพลอยเป็นห่วง ทว่าตอนนี้เหิมเกริมกล้าใช้ประโยชน์จากคุณชายผู้เป็นบุตรจากภรรยาเอกนับว่าใจกล้ามากเสียจริง อันหลิงเกอหัวเราะออกมาแต่มิได้กล่าวสิ่งใดต่อที่เว่ยเหนียงกล้าขอร้องเช่นนี้ก็เพราะมีความทะเยอทะยานอยากให้อันหลิงอยู่สอบได้คะแนนดีในสายตาของท่านพ่อจักได้มองว่าอันหลิงอยู่เป็นเด็กฉลาดและตั้งใจเรียน สำหรับบุตรชายของอนุพัญญาแล้วการที่บิดาให้ความสำคัญหรือไม่นั้นถือเป็นการตัดสินอนาคตว่าจักไปได้ไกลเพียงใดด้วย เป็นเช่นนี้ก็ดีเหมือนกันคนที่มีความทะเยอทะยานย่อมใช้งานได้ง่ายกว่าคนขลาดกลัวหมิงซินไปพบคนของชูหยูมาหรือยัง เมื่อนางกล่าวถึงเรื่องหมิงซินขึ้นมาสีหน้ามิพอใจของปี้จูเมื่อสักครู่ก็หายไปทันทีแล้วแปรเปลี่ยนเป็นจริงจังแทนชูหยูส่งคนมาแล้วเจ้าค่ะ นางบอกว่าสืบได้เบาะแสสำคัญแต่ยังไร้หลักฐานที่เชื่อถือได้คาดว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักเจ้าค่ะ ระหว่างที่พวกนางกำลังสนทนากันอยู่นั้นอยู่ๆหมิงซินก็ถือจดหมายสองฉบับเดินเข้ามาพอดี เรียนคุณหนูนี่เป็นข่าวที่ชูหยูส่งมาเจ้ากะหมิงซินส่งจดหมายฉบับหนึ่งให้อันหลิงเกอรอจนคุณหนูของตนอ่านจบจึงยื่นจดหมายอีกฉบับในมือออกมาส่วนนี้เป็นจดหมายที่มู่ซื่อจือให้คนส่งมาเจ้ากะ อันหลิงเกอที่เพิ่งอ่านจดหมายของชูหยูจบก็มีสีหน้าอ่อนโยนทันทีเมื่อได้รับจดหมายฉบับที่สองหากมองให้ชัดแล้วภายใต้ความอ่อนโยนนั้นก็แฝงความเขินอายไว้อีกด้วย คุณหนูมู่ซื่อจือเขียนมาว่าอย่างไรบ้างเจ้ากะ ดูเหมือนปี้จูสนใจจดหมายของมู่ซื่อจือยิ่งกว่าเรื่องที่ชูหยูสืบได้เสียอีก สาวน้อยที่อายุเท่านางมักชอบความครึกครื้นและเรื่องซุบซิบนินทาเป็นที่สุด ส่วนเรื่องระหว่างชายหญิงนั้นสำหรับนางก็เป็นแค่เรื่องเพ้อฝันเท่านั้น ต่อให้คนข้างหน้าคือคุณหนูของตน นางก็อดมิได้ที่จักอยากรู้อยากเห็น อันหลิงเกอได้ยินก็เปิดจดหมายออกมาทันทีพร้อมใบหน้าที่ฉายแววอยากรู้ เนื้อหาในจดหมายช่างหวานเลี่ยนเสียจริงหวานจนนางอดหน้าแดงขึ้นมามิได้ มิพบกันวันเดียวราวกับมิได้พบกันสามปี คำเช่นนี้มิคิดว่าจักออกมาจากมู่จวินฮานได้เลย แต่สำคัญที่สุดคือเขาบอกว่าปลอดภัยดีสงครามที่เม่าเป่ยถือว่ายังสงบอยู่ตอนนี้มิมีเรื่องอันใดใหญ่โต มิมีอันใดเขาแค่บอกว่าปลอดภัยดีเท่านั้น นางมีท่าทีสับสนและเขินอายเพียงชั่วครู่มินานสีหน้าก็กลับมาเป็นปกติ ปี้จูร้องอ๋อขึ้นมาและมิได้ติดใจอันใดแต่หมิงซินที่อยู่ข้างๆสังเกตเห็นท่าทีเขินอายเมื่อครู่ของคุณหนูได้ดีแม้รู้ว่าอันหลิงเกอมีบางอย่างปิดบังอยู่แต่นางก็มิได้กล่าวอันใดออกมา คุณหนูต้องส่งคนไปช่วยทางชูหยูหรือไม่เจ้าคะ แม้อันหลิงเกอสั่งให้คนของหอจินซิ่วคอยช่วยชูหยูอย่างลับๆอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็ยังมิได้ลงมือทำอันใดเป็นชิ้นเป็นอันการที่จะหาหลักฐานจากเรื่องในอดีตนั้นเกรงว่ามิใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน หลังจากคอยรับใช้อยู่ข้างกายอันหลิงเกอพักใหญ่แล้วหมิงซินจึงได้รู้ถึงภารกิจที่อันหลิงเกอสั่งให้ชูหยูไปทำและยิ่งได้รู้ว่าเรื่องนี้สำคัญต่ออันหลิงเกอเพียงใด เรื่องนั้น อันหลิงเกอที่กำลังครุ่นคิดบางอย่างอยู่ๆก็กล่าวขึ้นว่าชางเยเว่หายไปไหน ชางเยเว่เป็นองครักษ์เงาที่มู่จวินฮานฝึกมาน่าจักเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ดี หากชางเยเว่ไปช่วยชูหยูหาหลักฐานแล้วโอกาสสำเร็จก็จะมีมากขึ้น ชางเยเว่กำลังทดสอบค่ายกลในเรือนอยู่เจ้ากะหมิงซินยิ้มนางมิได้รู้สึกประหลาดใจอันใดกับสาวใช้ที่อยู่ๆมารับใช้ข้างกายอันหลิงเกอคนนี้มิถามถึงที่มาของชางเยเว่ด้วยซ้ำอย่างไรเสียคนผู้นี้ก็เป็นคนที่คุณหนูเชื่อใจ นางต้องร่วมมือกับชางเยว่และปีจูเพื่อปกป้องคุณหนูให้ปลอดภัยและทำเรื่องที่คุณหนูสั่งให้สำเร็จเป็นพอหมิงซินนั้นเรียกได้ว่าเป็นคนละเอียดอ่อนทำหน้าที่ของตนได้อย่างดีเยี่ยมเสมอ อันหลิงเกอมองนางด้วยสายตาชื่นชม จากนั้นปี้จูก็เลิกม่านขึ้นเพื่อเรียกชางเยเว่เข้ามา คุณหนูมีอันใดสั่งบ่าวหรือเจ้าคะ ชางเยเว่สวมกระโปรงยาวสีเทมนที่เลอะไปด้วยฝุ่นเสื้อผ้าของนางคงสกปรกตอนที่ทดสอบค่ายกลเป็นแน่ ดวงตาของอันหลิงเกอเป็นประกายตอนที่เจ้าอยู่กับมู่ซื่อจือเคยเรียนวิธีสืบข่าวและหาหลักฐานบ้างหรือไม่ เรียนคุณหนูเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่องครักษ์เงาต้องเรียนอยู่แล้วเจ้ากะชางเยเว่ตอบพลางพยักหน้าบ่าวพอรู้เรื่องพวกนี้อยู่บ้างมิทราบว่าคุณหนูมีอันใดให้ไปทำหรือเจ้าคะ เมื่อรู้ว่านางเคยเรียนเรื่องพวกนี้มาจริงแววตาของอันหลิงเกอก็ฉายชัดด้วยความยินดี โชคดีที่มู่จวินฮานส่งองครักษ์อย่างชางเยว่ามาไว้ข้างกายเช่นนั้นนางคงมิรู้ว่าจะส่งใครไปช่วยชูหยู ข้ามีเรื่องบางอย่างที่ต้องการให้เจ้าไปสืบ นางเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างคร่าวๆแต่มิได้บอกว่าฮูหยินใหญ่อันโดนหลี่อีเหนียงฆ่าอย่างไรแค่บอกชางเยเว่ว่าต้องหาหลักฐานในตอนนั้นมา ชางเยเว่ก็มิใช่คนที่สงสัยเมื่อได้ฟังก็รับคำทันทีบ่าวจักติดต่อชูหยูได้อย่างไรเจ้าคะ ข้าจักให้หมิงซินพาเจ้าไปพบนางจากนั้นเจ้าก็อยู่ที่นั่นแต่ต้องรีบหาหลักฐานให้เจอโดยเร็วอันหลิงเกอสั่งจบหมิงซินก็รับคำสั่งทันทีแต่ชางเยมิยอมตกลง สีหน้าของนางฉายชัดว่ามีเห็นด้วยคุณหนูหากบ่าวไปอยู่ข้างนอกแล้วจักคุ้มครองท่านได้อย่างไรเจ้าคะ นายท่านให้นางคุ้มครองคุณหนูใหญ่อันหากคุณหนูเป็นอันใดไปนางคงรับผิดชอบมิไหว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ